ตำนานหมูกระจกแห่งราชเทวี เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินบุฟเฟ่ต์ตรงราชเทวีนะครับ ที่นี่เนี่ย 299 เป็นชาบูที่มีทั้งเนื้อสัตว์ของกินเล่น ไอศกรีม แล้วก็ซูชิด้วยนะครับ อยู่ในร้านอาหาร ชื่อร้านว่า Shuba Shabu สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE ครับ วันนี้เรามาที่ร้านชูบาชาบูตรงใกล้ๆ BTS ราชเทวีครับ ที่เนี่ยผมชอบมากก็คือเขาเป็นบุฟเฟ่ชาบู 299 บาทนะครับ ยังไม่เคยถ่ายรีวิวเป็นยาวๆเหมือนกันเคยถ่ายแต่เป็นวิดีโอสั้น เดี๋ยววันนี้จะมากินอีกทีครับ ในบุฟเฟ่299เนี่ยครับ รวมแล้ว 352 มีทุกอย่างเลยครับ มีก็คือหลักๆเนี่ยครับ จะได้ 1 น้ำซุปนะครับ มี 4 แบบก็คือน้ำซุป original ซุปน้ำดำ ซุปต้มยำมาล่านะครับ แต่ถ้าอยากได้ 2 อย่างก็จะต้องเพิ่มอีก 29 บาท ส่วนเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะมีทั้งหมู ทั้งเนื้อไก่ทะเล แล้วก็ผักต่างๆ ลูกชิ้นเพียบเลยครับผม ยังมีพวกข้าวพวกเส้นนะครับ และน้ำจิ้มเนี่ยก็มีหลายแบบมากๆครับ ยังมีเครื่องดื่มอีกหลายแบบแล้วก็ผลไม้ด้วย นี่เนี่ยผมชอบมากก็คือมีลายซูชินะครับ ให้แบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี่คืออยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ
เอาแบบไหนคะ
ที่อยากแนะนำก็คือของทอดที่นี่ครับ อร่อยมากๆนะครับ เกี๊ยวซ่าที่นี่คือดีมากๆ แล้วก็มีเกี๊ยวกรอบ รวมถึงนี่ด้วยครับ ต้มแซ่บเนื้อเปื่อย นี่ครับ ต้มแซ่บเนื้อเปื่อย เครื่องดื่มก็มีทั้งแบบน้ำชา ชาเขียว เก๊กฮวย แล้วก็น้ำอัดลมครับ นอกจากนี้ยังมีไอศกรีมด้วยครับ นอกจากไอศกรีมก็มีผลไม้ด้วยนะ มีสับปะรด มีฝรั่งแล้วก็แตงโมด้วยครับ ในร้านนี้ยังมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะ ไม่ต้องออกไปเข้าข้างนอกเลย อันนี้คือเนื้อออสเตรเลียครับ แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ กุ้งที่นี่ดีมากคือเขาแกะมาให้แล้วนะ ใครที่ชอบกุ้งแก้วนะครับ เอาไปวางอยู่บนสันหม้อชาบูก็แบบนี้เลยนะครับ แกะมาเสร็จเลย
เนื้อติดมันเนื้อออส
น้ำจิ้มที่นี่ก็มีทั้งแบบน้ำจิ้มสุกี้นะครับ นี้เติมเองได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มพอนสึ ที่เด็ดมากนะครับ ผมชอบมากๆเลยก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อันนี้เพิ่งมีมาไม่นานแต่ว่าอร่อยดีจริง แล้วก็พริกกระเทียมนะครับ สามารถขอได้อยู่ในบุฟเฟ่ต์หมดเลยทุกอย่างครับ อันนี้ผมชอบมากเลยเป็นหมึกฮอกไกโดนะครับ กับลูกชิ้นกุ้งนะครับผม หมึกฮอกไกโดเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เป็นลูกชิ้นปลาหมึกทอด อร่อยมาก นี่เราก็จะเอาหมูสับนะครับ ใส่ชีสเข้าไป ข้างในนะครับ ชีสที่นี่ก็บุฟเฟ่ต์ด้วยนะ แล้วก็ทำชีสห่อหมูนะครับ
จะทำได้ไหม
ต้องลอง
ทำได้หรือเปล่า
อ๋อก็ปั้นเป็นลูกชิ้นหมู
ว้าว
ยักษ์แบบนี้ใส่ลงไป
หมูยักษ์
นี่คือหมูห่อชีสที่เราทำกันมานะ
จะลองตักดูได้ปะ
ใช้ช้อนดีกว่ามั้ง
อุ๊ยมันเหมือนหมูไอ้นี่เลยอะลาวาชีส ว้าว
น่ากินอยู่ถือว่า success โอ้
โอ้โห
มีไอศกรีมไปรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ ตักง่ายดีด้วยนะ
ใช่ไม่แข็ง
โอ้มีไอติม rainbow ด้วย
อื้อหืออันนี้แข็งมากเลย
และนี่ก็คือไอติม rainbow ที่ตักมาครับ คิดเงินมาแล้วนะครับผมกินทั้งหมด3คนนะครับ ทั้งหมดก็คือ926 บาทครับ ก็ถือว่าตกว่าคนละประมาณ300นิดๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่มากๆเลยนะ อิ่มด้วยนะครับอร่อยด้วย1ชั่วโมงครึ่งอิ่มมากๆเลยและนี่ครับเขายังมีลูกอมปิดท้ายให้เราไปกินล้างปากด้วยครับ ก็กินอิ่มแล้วนะครับสำหรับร้านชูบาชาบูนะครับร้านชาบูบุฟเฟ่ที่ผมชอบนะครับอยู่ตรง BTS ราชเทวีนี่เองนะครับ Coco Walk ตรงนี้เนี่ย299 เน็ตนะครับผมราคาดีมากๆ299แล้วก็ซุปเพิ่มไปอีกอย่างหนึ่งนะครับบวกมาอีกประมาณ29 บาทจบที่926 บาทครับกิน3คนตกประมาณ309 บาทนั่นเองครับไม่แพงมากถือว่าราคาโอเคเลยร้านเปิดทุกวันประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับผมก็ถ้าใครชอบชาบูนะครับ แล้วใกล้ๆในเมืองด้วยนะครับก็มาลองกินกันได้ชอบอะไรที่ชูบาชาบูมั้งครับ
ชอบจริงๆชอบเนื้อถือว่าแบบดีในราคาแบบสบาย
เนื้อออสเตรเลียด้วยนะ อร่อยดีชอบอะไรที่ชูบาชาบูครับ
หมูห่อชีส
หมูห่อชีสอันที่ทำกันเมื่อกี้เลยนะ
ใช่
ใครชอบก็ลองทำดูกันได้วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
อร่อย